ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บ้านกุดหินนะครับ เมืองอาสพอนแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวนะครับ วันนี้บ่าวฮวดก็จะพามาเยี่ยมน้องปูนิ่มนะครับ เดี๋ยวจะมีเมนูเด็ดๆ อะไรให้ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับผม สบายดี
โดยสบายดี
ซื้อหยังเอาครับนี่
ปูนา
น้องปูน่านะครับ บ้าน
กุดหิน
บ้านกุดหิน ไอ้เมืองอัสสะพรเนาะ
โดย
โอ้ผู้นี้เพิ่นงามค่ะนี่ครับนี่มื้อนี้มาเยี่ยมว่าจะชวนไปกินข้าวเที่ยงนำไปนำกันเนาะ
โดย
เอามาจากไทยได้ในช่องนี่ช่องตุ๊กตุ๊ก family โอเคครับ ผมไปกินข้าวเที่ยงนำกันมีเมนูหยังฝากติดตามด้วยครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็คือเส้นทางที่เราจะเดินทางไปกินข้าวปลาได้ครับ เมื่อนี้มากินข้าวปลาอยู่บ้านกุดหิน เมืองอัสสะพอนแขวงสะหวันนะเขตด้วยครับผมปาดข้าวปลากับปลาอีหลีด้วยครับนี่นี่กำลังเดินทางมา มีแต่ยูทูบเบอร์เท่านั้นเลยนะครับนี่เมื่อนี้มากินข้าวกับสาวสวยพร้อมกับยูทูบเบอร์ โอ้
มือสไนเปอร์ไปดักอยู่ลุ่มพุ่นเลย
ทางลงมากินข้าวปลาได้ครับนี่ว่าเป็นธรรมดาได้ดิ
สไนเปอร์ลงก่อนเลย
อ๊าดมากินข้าวปลากับสาวผู้ไทยเด้อครับนี่
สบายดี
น้องปูน่า
น้องปูนา
ดีใจร้ายมื้อนี้
เอาเนาะมาฮอดบอนเขาระวังเด้อน้องเด้อระวังเด้อใช้บอนเฮาสินั่งนี่ฮะ
โอ้โหหน้าน้องก็จะไปหามุดป่า
โอ้
โอ้ย่างน้ำไปบ่นี่
แม่นได้ย่างน้ำนะ
โอ้ทางเทิงก็ยังย่างอีกเด้อครับนี่
อ่าไปเลยย่างได้บ่เนาะ
ได้
มาเด้อมาเด้อเตรียมครับ
มีเลิกเนาะ
พาดปูน่ะกองข้าวใหญ่ก็มี
ให้แม่จะมานี่
น้องเกสรกับพี่สาวเพิ่นเออเสบียงเพิ่น
ครับ
ปูน่ะตับบักฮุงคือหน่วยใหญ่คักเพิ่น
ตอนนี้น้อง
กินแต่ตำบักฮุงก็อิ่มละ
ไป
บ่าวหวดปิดท้าย
เจ
ไปฝั่งนั้นบ่
โอ้
อ๋อคักอะไรนี่ห้อย
โอ้
ผู้ดำปลาก็มี
ทีมงานเราเนาะกินข้าวป้า
โอ้
มันไปกดเชือกได้อยู่ได้
ลุยเลย
ฮอดโกนโหยแล้ววันนี้ล่ะมันเป็นหิน
เออเอาลัวให้มันจะลุกไว้
ผมมองเลยเนาะ
โอ้แผนกหาฟืนกลางหมดแล้ว
กลางน้ำ
ใส่กลางได้เลย
บ่
เออ
ไอ้ตุ๊กตุ๊ก อ่าบ้านเจ้าก็เอิ้นลัวคือกันบ่
ครับ ฮะ
ลัว
อันใด
เข้าใจบ่คำว่าลัว
บ่
แน่
โลเลยโลเลยนี้แหละโลนี่
คือหยัง
นี่ลัวเขาเอิ้น
ฟืนนี่บ่เขาเอิ้นรัว
บ่ฟืนกับฟืนลัวกันเลยเว้ย
ไม้ไม้ป้องละโล
อันใด
เออ
โอ้
ไม้ไผ่ที่มันตายแล้วบนนี้น่ะ
น่ะ
เขาเอิ้นลัว
น่ะได้ได้ศัพท์
ประเภท
เออ
ประเภทไม้แบบนี้
ศัพท์ภาษาไทยบ่
แบบนี้เอิ้นลัว ภาษาลาว
ภาษาลาว
โอ้
ฮู้จักคำว่าฟดไหมบ่
รู้จักโฟด
ฮู้จักแล้วเนาะฟดเนาะ
โฟดรู้จัก
เจ้ารู้จักบ่เขาเป็น
<laughs> ฮะ
เขาเป็น
บ่ คือหยัง
เขาป่ายนั่น
โอ้ข้าวปลายรู้จัก
แม่น
<laughs> ข้าวเปลี่ยน
แม่น
มันเปลี่ยนเป็นข้าวปลาย
เออ
<laughs> มันเปลี่ยนเป็นเม็ดน้อย
เวลาเฮาตำนะเม็ดน้อยๆแล้วเอิ้นว่าเขาเป็น
นั่นภาษา
เขาเปลี่ยนเออ
เขาเป็นเนี่ย
ภาษาผู้ไทยวัน
โมเมนต์เขา
ภาษาผู้ไทย
ละคำ
โมเมนต์เขาเป็นนะเขาเป็น
เขาเป็น
เออเขาเปลี่ยน
คันถ้าเขาเป็นนี่แปลว่าเปลี่ยน
อืม ครับ
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยน
เขาเป็นนี่แปลว่าเขาปลาย
โอ้
เขาเปลี่ยนแปลว่าเขาปลายอันนี้นะโล
หลัว นี่หลัวครับ
ลัวเขาเอิ้น
อันนี้
อืม
คันไม้ตันแล้วเอิ้นว่าฟืน
โอ
เออ
คันไม้ป้องแล้วเอิ้นว่าโล
้ น่ะ
กันกันปลายไม้ที่เราซิดออกหรือเอิ้นฟดไม้เนอะ
อืม
ไปหาย
อ่า
หลายแนวเลยภาษาลาวนี่
แม่นเลย โคตร
สาวสาว
หาหาฟืนต้นบานนี้ได้โลนะ
สาวสาวผู้ไทยน้องเกสร โอ้ ก็ได้วิวถ่ายรูปดีท่านนี่ มากินข้าวปลานะมีแต่วิวงามๆเลย
อืม เอ้าได้อ่องกันบ่
น้องปูนา
โอ้ยเฮ็ดว่านี่
เฮ็ดแนวกินเก่งอยู่น้องปูนานี่
พอได้อยู่
บ่ มื้อนี้จะส่วนปิ้งปลากับตำบักหุ่งด้วยมื้อนี้เฮ็ดเป็นบ่
เป็นอยู่
อืมมาดูบ่นี่เขาเอิ้นน้ำแม่น้ำหยังนี่
น้ำห้วย
ฮะ
ห้วยธรรมดารู้จักชื่อ
ห้วย
กู้ห้อยปอด
ห้วยกู
อ
ตัวนี้ห้อยกู้ตัวนี้ห้อยปอด
ื ม
เป็นพบกัน
สาวผู้ไทยมีแต่ผู้งามๆเด้ครับ ยิ้มหวานเด้ ปาเฮา ให้ให้น้องได้เป็นนางเอกมื้อนี้
ไปเป็นแม่สีเลื่อนอยู่ได้ผู้นี้นะ
เอาไปทาสีเฮือนได้เยอะนะ
เนาะ <laughs>
นี่ก็สาวโสดอีกบ่นี่ อืม
ก็ไปดิ ก็ไปดิ
นี่
ก็ไปให้แน่ก็ไปอยู่เถอะก็
นี่จะเป็นคน
สูตรแบบอันนั่นนะ
ถามหากระไฟแล้วผู้นี้ก็ได้
ไป
จะเป็นคนดังนี่แล้วบ่
คนดังไฟ
<laughs> คนดังไป
โอ้ยหาพื้นก็มันไม่ตะโล
มีแต่ไม้อันนี้เนาะ
โอ้ยจะดังแห้งหลายก็ได้ฮอต
ยันปลานั่นซุปพนั่นดังหอยครับ
ไปละ
แป๊บนึงหา
มื้อนี้มากินข้าวปลา เด้อครับนี่ โอ้
น้องปูน่ากำลังเลาะมาหุ่ง
ถึงงานถึง
โอ้ ยมาหุ่งเยอะดีเนาะ
เออ
กินเทะเลคนก็มีมัดแล้วกระดอนนี่เสือกันตำมัดนี่เสือ
เกลือมาอยู่บ่เกลือ้
โอ บักฮวงคือคักแท้
น้องมานี่เนาะ ใช่ไหม น้องเอนะนี่
มื้อนี้น้องปูนา
เรื่องน้องปูน่ามาเบิ่งแน่
โชว์ฝีมือ
นี่น่ารักอ่ะ
เปิดเลย
<laughs> ผู้ใดอยู่เบิ่งคลิปเต็มก็อย่าลืมเด้อเอาไปเบิ่งอยู่ช่อง YouTube ได้ฟังลาวเด้อตอนนี้สุภาพกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่
ตอนนี้น้องอาปูนากำลังเลาะ
อยู่ริมน้ำพี่ได้นี่
ปฏิภาณเบื้องหลัง
เอาปาดปาดปาดมาหุ่งเยอะดินี่
จากเบื้องหลังไปลงเพจก่อน
โอ้ยซ้ำสิกินนี่
ตลกเลย
อยู่ริมน้ำนะฮะอย่าล้างเปิดก็ล้างนี่มันก็ไหลไปนี่
โอ้ น้ำก็ใส่น้ำ ห้วยน้ำปลาโดยเฉพาะเด้อเนาะสมกับมากินข้าวปลาอีหลีได้อเนาะ
แม่นเลย
โอ้
มีต้องมีกะละมังมีต้องมีสร้างอีกอ่ะ
อ่า น้ำธรรมชาติอีหลีครับ
นี่น้องปูนากำลังเพาะ
เงยเงย
ฮ้อน
แต่ละเธอก็ปิ้งปลาตัวเยอะชำนี้บ่ละหรือว่าปลาซิว <laughs>
ปลาซิวก็จะปิ้งอยู่ว่าเนาะ โอ
ปลากระเดิดป้ลาเข็งได้บ่
เอาไปแล้วเนาะ
เออเอาหัวไป
โอ้แบบนั้นบ่
มันสิอยู่บ่
น้องตากแดดหน้าน้องจะขาว
บัดโมดนั้นนะ
ไม่มีอันมัดค่ะ
เด้หันมา
คือสีแฮมๆเนาะ <laughs>
ยันแต่มันอยู่นั่นแหละ
อายก็คนอยู่ค่ำมาสิ
นั้นบ่เพิงเฮาละหนเอาว่าจะต้นเนาะ
นี่น้องปูนากำลัง ปิ้งปลาครับผู้ชม น้องปูนาสาวบ้านกุนหินเมืองอาสพรแขวงสะหวันนะเขต
หนเพิงไปก่อนเนาะมันอันนั้น
น้องกำลังปิ้งปลานี่มื้อนี้มากิน
มาคือกินก็
ข้าวง่าย เอาน้องมา
ตอนนี้ทีมงานเฮาก็กำลังกำลังปิ้งปลากำลังดังไฟเฮ็ดกินทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้องมา
ตัวนี้ ค่อยเป็นผู้นำผ้ามาก
เออ
ขึ้น
โอ้ให้น้องชุบออกกล้อง
ให้น้องกัน
น้องอีกหน่อยนึง โอเคพอดี
ป้าสามสาวผู้ไทยไม่ได้ผู้งาม
สามสอง
อืม อืม
สาวผู้ไทยเมืองอาจสะพร
น่าหลาย
ปิ้งปลา
นะท่านผู้ชม
โอเค
กินตายนะ
ๆพูนน่ะ เพิ่นละผู้งามก็เดือเนาะบอกว่าเพิ่นอันดับสองโอ้ยเฮาก็ไปเถียงซอยเลย
สุดได้ที่หนึ่งดิ
เออ เฮาตัดสินแล้วดีที่หนึ่งผู้นี่นะ เพิ่นเอาผู้สาวงามให้เฮาเบิ่งเฮา บ่ผ่านสักคนเลย มีผู้นี้ผ่านผู้เดียว
เปิดของเช็คมั่ง
อืม ฝากบักฮุงก็ยังงามเนาะ
แล้วก็ สายฟ้า
น้องปีหน้าไปเล่าเบิ้งเนาะ
โอ้บรรยากาศป่าจริงๆนะครับนี่ ล่างพุ่นนะ
ยังมาเพชรไปหลาย
โอ้ งามงามงาม
ๆมากินเพชร
อืมเฮ็ดดีเนาะ น้ำเย็นใสสะอาด
อืม
กินข้าวแล้วก็ลงอาบน้ำต่อเลย
กระโดดเลย
โอ้งานนี่บ่าวหวดออกงานเลยครับ
บ่ผ่านแล้วบ่ได้ออกงาน้
โอ มีป่าพัก
บ่มีบ่าวหวดบ่ได้กินแน่นี่มื้อสายปิ้งแน่นี่
นี่ มาก็เป็นอันนี้
สายปลา
เสื้อสองไม้แล้วเหรอ
โอ้ยกำลังจะยอง
สายปลา
ออกกำลังจะยองเป็นอันนี้แล้วบัดนี้
เสื้อสองไม้เลย
เอาย่อยมันใหม่ก่อนสุกแล้วบ่าวหวด
อะไรส้มตำเอาตามเลย
เอาตามใจพวกเจ้าแล้วนะ
อืม
ใส่เบิดทั้งหมด
แผนก ฟักมะฮุงกับฟัก แผนกปิ้งปลากับปิ้งด้วยกันมื้อนี้ ทั้งข้างกับทั้งหน้าได้งาม
ทางหลัง
โอ้
อ่อนเด้คือโทษก็ได้ป่ะ
สวดพูนะ สวดคักสวดแน่
อ่าจะเป็นแต่แซ่บอันนี้เนาะหอมหอมทุย
ปาด
มีทำต่อที่แล้วโสด
พูนะบรรยากาศครับ กินโอ้ยเนาะ
ครับ
คือได้กินข้าวปลาคักแน่ถึงมื้อนี้
เอามาปะเด้อเคยจะได้กินละตอนนี้
โอ
เฮาเพิ่นยังน้ำแห้งก็ดอกเฮากองเขาแล้วนี่
้ กินข้าวปลากะกากเนาะน้ำกันล่าง ใส่น้ำธรรมชาติเลยเฮา
ยังน้ำลิ้นให้มันดังอีแล้วเพิ่นนี่ ส่วนนะส่วนกันนะ ส่วน
มาเด้อกินข้าวกินตำบักหุ่งกัน
กินอยู่ใส่มือนี่ละ
อยู่โฮย
กินด้วย
พูนน่ะธรรมชาติคักครับ พูนน่ะ ปาด
กินข้าวปลาตัวจริง
ของกินได้ครับนี่ กินข้าวปลาคักๆได้นี่
เป็นไงแซ่บอยู่บ่ล่ะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
อืม
เอาเอิ้น เอฟ ซี กินข้าวนั่นล่ะ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
กินข้าวนำน้องปูนาเด้อ
ๆข้าวปลา
กินข้าวอยู่ห้วยมื้อนี้เนาะ
กินข้าวอยู่โหยอยู่แกงสมโหยปอด
อ่า บ้านนากุดหินเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตนะท่านผู้ชม
พูนน่ะ
อ๋อถ้าปีกป่ามีแต่ตัวใหญ่ๆตำหุ้งพอ
มากินข้าวปลากับอ่าน้องปูนา ทีมงานเฮา
กินเป็นแต่แซ่บคักเนาะ
อ้ายผู้ยิงปืนบ่นี่ <laughs> ผู้ประท้วงก็มีนะบ่
ปกติได้มากินข้าวอันง่ายป้าจะบ่ละ
อ่า
บ่
ไม่ได้มาเลยปกติ
มีแต่กินอยู่เรือน
โอ้ จะกินด้วยกัน
คือสวากปืนเตะหนึ่งทีนี้นะ
อันนี้บ่ายสองบ่ายสามเลยเนาะ หิวข้าวแล้วเนาะกันเนาะ
คือเสียงซากปืนเตะหนึ่ง
อ่าน้องลุยเลย
เอากินกินละให้น้องกินเลยกินตามสบายเลยเออ
ขากล้องดัง
ให้น้องกินได้ตำ
กินไปลมไป
ให้น้องกินได้ตำหุ่งบ่ปลาพี่เขากินได้บ่
ตากินเลยเนาะ
พูดอ่ะปลา
ตาก็กิน
เลิกกินบ่
ปลากับตัวบักใหญ่เลยเนาะพูดอ่ะ
เออ
สามสี่ตัวอีกตัวหนึ่งเขาบ่ทันสูบบ่
ไว้ให้อายกินเซ่ปลานะ
ทุกบ่แล้ว ทุกบ่แล้ว
ตัวได้กินได้ตำหุ่งก็พอละ
อืม เดี๋ยวกินตำบักฮุงแล้วก็จะมีหมักสมของหวานอีกได้ครับมัน
เราอยากทายตั้งแต่ว่าเราเป็นที่สองคุณแล้ว
ผู้
ครบทีมแล้วเนาะ สามสาว
กินรถละเอ้ยไม่ต้องโหงซุปอายดอกเหลือแต่กลางห้ามซุปเด็กละ
พอดีเลยเนี่ยสุมา
คนละโตละโตโลติ
อ่าที่ นั่น
กินสิ่งนี้
ขอบคุณเจ้าภาพเพิ่นเด้อนี่อ้ายหยังก็ครับนี่
มนโซ่
ลำซอ
มนโซ่เสียงผู้ไทย
มนซ้อเสียงผู้ไทยได้อครับช่องเพิ่น
สอง สอง YouTube
ซื้อจริงว่าจังไดก็ซื้อเอิ้นกันนะ
แพ่งขวัญ
อ้ายแพงขวัญเนาะครับ
โดย
เพิ่นเป็นเจ้าภาพเพิ่นพามาเบิ่งบรรยากพามากินข้าวอยู่บรรยากาศงามๆนางเอกก็งามงาม
บรรยากาศงาม นั่นก็งามนึก
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับมากินข้าวนำกันกับสาวผู้ไทยเด้อผมก็จะ ขอลงมือก่อนเด้อนี่เห็นเพิ่นกินก็หิวแล้วเด้อนี่
อืม หิวแล้ว
ตำบักหุ่งก็เป็นแต่แซ่บ
ปิ้งป่า
ปิ้งปลาอีกปลาเผา เดี๋ยวจังรับชมต่อเด้อครับมีคลิปกินของหวานอีกเด้อมัน
กินข้าวน้ำกันเด้อทุกคน
กินข้าวแล้วก็มีหมักม่วงอีกเด้อครับมัน
โอ้ยยิงปลาได้หลายขนาดนี้บ่ดำปลา
อืมไม่หลายไปเลย
ขาดบ่ได้ของฝากจากไทย แจ่วหมักม่วงนี่ ไปกินก็ติดใจเบิดสาวผู้ไทยเนี่ย
ให้น้องปูนะฮะ
สองหนุ่ม สองหนุ่มสองมุม โอ้ยสู่คักอีหลีครับ แซ่บคักเนาะบางหวนเนาะ
ครับ
ปลาเผาห่อนๆมันก็คักแล้วกินน้ำนี่บรรยากาศดูนะ
เที่ยวมีบ่ได้
กับตำมะฮุ่ง
ริมห้วยริมหนอง
อืมอาหารถือปลาน้ำอีแห้งคักหน่อย
อืมคักคักเอาเอา
อืม เตะ จับก้นเตะก้นกับพี่ลูกแล้วมัน
อืมครับคุณนะ
มีมดมีลูกง่ายแล้ว
ผักก็สดสด โอ้ กินเป็นแต่แซ่บคักอีหลี
เข้าเมื่อได้คันน้อง
เป็นจังไดน้องปุณน่า
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
นานเห็นบ่ล่ะบอกแล้วว่า ถ้าผู้ใดได้กินนี่ยกมือยกโป้โลด บ่มีพลาดนะแจ่วตัวนี้นะ
อืม อืมจ้า
มาแม่น้องเก๋ สาวเก๋ มาแม่ เบิ่งแน่น้องปูน่ากินเบิดก่อนแน่นี่ เฮามาสู่สาวผู้ไทยกินโดยเฉพาะเด้อนี่
กินยัง
เบิ่งที่พี่นะ
โอ้ยเป็นตาแซ่บเลย
แจ่วบักม่วง แซ่บคัก ให้สาวเก๋ซิมเบิ่งคือผมน้องเก๋เพิ่นจะไปว่าจังใด
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
คุยแฮงคุยหลายแฮงแซ่บเด้อนี่ คุยหลายๆตุ้ยโลด
โอ้บ่แม่น
เอ้า <laughs> คุยอันนี้ตุ้ยบ่
เออ
เบิ่งสิกินให้ตุ้ย ตุ้ยนะคือเอา
ตุ้ยเออ เขาเออบ่แม่นตุ้ยอ้วน
บ่แม่นว่าตุ้ย
เออตุ้ยว่าคุยนะบ้านเรา
ตุ้ยเอาหลายๆอะนะส่วนเอาหลายๆอะนะ
บ่แม่น ตุ้ยบ่แม่น
บ้านจะเอิ้นหยัง
คุย
คุย
คุย เออ เป็นจังได
แซ่บ
ผ่านแม่นบ่น่ะเห็นบ่
นายธนามาฝากอีกนะเด้อ
ครับผมน่ะเห็นบ่
แซ่บเนาะ
สาวผู้ไทยก็ยังมักทุกคนก็ยังว่า ถ้าได้กินนี่ น้องปูน่าก็แซ่บอีกหน่วยหนึงก็ไปฝากเอื้อยแหน่เด้อน้องปูน่า
ทาง
โดย
เว้ากับม่วนเนาะป๊าด
เจ้าเห็นแล้วบ่เรานะ
มีแต่ผู้งามๆยัง
เจ้าหาไปเห็นเอ้ยก็ดินอีก
เดี๋ยวน้อง ปูนากำลังกินส้ม
บ่
กินข้าวแล้วมันก็กินส้มมะม่วงแล้วเนี่ย
ดินได้เห็นไอ้มิวดินด้วยนี่
โอ้
มะม่วงมาแต่ฝั่งไทยพูดได้เลยนะ
อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มหนำสำราญแล้วก็เตรียมตัวกลับแล้วเด้อครับบัดนี้ อาจังไดก็ฝาก ติดตามช่อง YouTube ตุ๊กตุ๊ก Family ด้วยเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ จะมีภาพสวยๆสาว งามๆน่ารักน่ารักไอ้แบบน้อง ปูน่าแบบนี้